ชาวสวนทุเรียนรู้หรือยังว่าทำไมใช้กรดอะมิโนแล้วถึงต้องใช้ไคโตซานด้วย ก่อนอื่นต้องดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่ดูคลิปนี้จนจบ ก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า อันนี้นะคะเป็นคีเลต ปุ๋ยสิบสามธาตุนะคะ ใช้สำหรับเร่งการเจริญเติบโต แตกยอดแตกใบแตกกิ่ง และมีวิตามิน บี และสามารถสะสมอาหารเพื่อทำให้ออกดอกได้ด้วย ตัวนี้นะคะมีสังกะสีและมีแมกนีเซียมเข้มข้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นพัดวัน อันนี้นะคะพัดวันนี่คือกรดอะมิโน ตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำตาลทางด่วน แล้วก็มีคีเลต มีปุ๋ยธาตุรองและธาตุเสริมด้วยนะคะ อันนี้เลยเนาะช่วยให้ใบใหญ่ใบโต ใบเขียวมันนะคะ ขวดต่อไปก็จะเป็นฮิวนาโน ตัวนี้นะคะฮิวสองสูตรสองนี่คือห่วงโซ่เขาจะยาว ก็จะช่วยทำให้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ ถ้าเป็นฮิวสูตรหนึ่งนี่ก็จะห่วงโซ่สั้นสำหรับพืชอายุสั้น แต่ว่าถ้าเป็นฮิวสองนี่ก็คือห่วงโซ่เขาจะยาวก็อายุที่ยาวๆนะคะไม้ยืนต้นหรือว่ายางพาราทุเรียนนะ ตัวนี้นะคะจะช่วยปรับสภาพน้ำและช่วยขยายเซลล์ ช่วยกระตุ้นให้ต้นไม้ไม่เบื่ออาหารนะคะทำให้ระคายเคืองแล้วก็กินอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ ถ้าหากใส่ผสมกับปุ๋ยทางดิน แต่ถ้าฉีดทางใบก็จะช่วยขยายเซลล์ เก็บกักสารอาหารและแร่ธาตุเช่นกรดอะมิโนเอาไว้แล้วมาขยายต่อทำให้ไม่สูญเสียปุ๋ย ถ้าหากว่าใช้แต่กรดอะมิโนอย่างเดียวก็จะเกิดเชื้อราง่าย แล้วก็จะสูญเสียถ้าหากว่ากินไม่หมด เพราะว่าเขาจะเป็นน้ำตาลทางด่วนนะคะ แต่ถ้ามีฮิ้วฮิ้วจะช่วย ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะ ช่วยคุมเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็จะล้อมเอาไว้ แล้วพอนานๆไปเชื้อราก็จะอดอาหารแล้วก็จะตาย มีคุณประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะ ฮิ้วแปลว่ามหึมา แปลว่ามันใหญ่มันโตนั่นเอง ใช้แล้วใบจะสวยใบจะใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นก็จะอวบจะใหญ่ด้วยตามชื่อเลยนะคะสารเร่งซึมเร็วนะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษมากเลย สามารถแทรกซึมเข้าไปในปากใบได้อย่างรวดเร็ว แล้วถ้าใช้กับยาฆ่าแมลงก็จะสามารถซึมเข้าไปในผิวลำตัวของแมลงทำให้ตายได้ดีขึ้นตายได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะเขาจะเจาะทะลุที่เปลือกของแมลง แล้วก็ผิวหนังของแมลงได้อย่างดีทำให้แมลงป่วย แล้วก็อดอาหารตายไปในที่สุด เอาไปใช้กันเลย อย่าลืมกดติดตามครูอ้อย รู้รอบตอบโจทย์ทุเรียนกันด้วยนะคะ